สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Keep Going ครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่พรบสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับก่อนที่จะเข้าเรื่องนะครับอันนี้คือประวัติการสอบราชการของผมล่าสุดนะครับ ก็คือตอนนี้ผมขึ้นบัญชีไปแล้ว5ที่ด้วยกันนะครับซึ่งกว่าจะได้ขนาดนี้เนี่ยผมใช้เวลาเป็นปีเลยนะครับแล้วก็อ่านเลือดตาแทบกระเด็นนะฮะส่วนข้อ6นะครับกรมเจ้าท่าเนี่ยที่ยังไม่ได้เขียนตัวเลขเนี่ยเพราะว่าณวันเนี้ยผมสอบผ่านข้อเขียนไปแล้วแต่ว่ายังไม่ได้สัมภาษณ์นะครับเนื่องจากติดโควิดเขาก็เลยเลื่อนไปนะครับ ส่วนอันที่7นะครับก็สอบข้อเขียนสอบสัมภาษณ์ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็รอวันประกาศผลนะครับ ส่วนข้อ8กับข้อ9เนี่ยตอนนี้เป็นช่วงโควิดระลอก3นะครับก็เลยเลื่อนสอบไปไม่มีกำหนดนะครับที่ผมเอามาให้ดูตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้ต้องการจะอวดเก่งนะครับแต่อยากให้เพื่อนๆดูเป็นแรงบันดาลใจนะครับว่าถ้าผมทำได้เพื่อนๆก็ทำได้เช่นกันนะครับโอเคเราจะเป็นข้าราชการไปด้วยกันนะครับมาทีนี้มาเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่าครับ จุดไหนที่ไม่สำคัญผมจะข้ามนะครับไม่งั้นคลิปจะยาวเกินไปแต่ถ้าใครอยากอ่านทั้งหมดเนี่ยผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับพรบฉบับนี้มีทั้งหมด95 มาตราบวก1บทเฉพาะกาล และใน 95 มาตรานั้นมีอะไรบ้างอยู่ในกรอบสีแดงขวามือนี้แล้วครับผมสามารถกด pause แล้วนั่งท่องได้เลยนะครับ คำว่าหน่วยการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นหมายถึงเทศบาลสุขาภิบาลนะครับแต่ไม่รวมถึงองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับนายอำเภอหมายความรวมถึงปลัดอำเภอด้วยนะครับตำบลก็คือพื้นที่ที่อยู่นอกเขตหน่วยบริหารราชการส่วนท้องถิ่นแต่ในกรณีที่ตำบลมีพื้นที่ทั้งในและนอกเขตเนี่ยให้หมายความถึงเฉพาะพื้นที่ที่อยู่นอกเขตเท่านั้นนะครับและให้รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยรักษาการครับผมสภาตำบลประกอบด้วยสมาชิกที่มาจาก 1. กำนันผู้ใหญ่บ้าน 2. แพทย์ประจำตำบลและ 3. สมาชิกที่ได้เลือกจากราษฎรหมู่บ้านละ1คนนะครับผู้มีสิทธิ์รับเลือกตั้งเป็นสมาชิกต้องมีลักษณะดังนี้ครับ 1. มีชื่อในทะเบียนบ้านติดต่อกันไม่น้อยกว่า1ปีจนถึงวันรับสมัคร 2. ไม่เป็นผู้ทุจริตหรือพ้นจากตำแหน่งสมาชิกใดๆเพราะ เหตุที่มีส่วนได้เสียไม่ถึง5ปีนับถึงวันรับสมัครนะครับ 3. มีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามนะครับซึ่งสมาชิกจะมีวาระคราวละ4ปีนับแต่วันเลือกตั้งครับผม แต่ถ้าครบวาระแล้วแต่ยังไม่ได้เลือกตั้งใหม่ก็ให้ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้นะครับและสมาชิกจะพ้นจากตำแหน่งก็ต่อเมื่อตายลาออกโดยลาออกต่อในอำเภอและพ้นจากตำแหน่งนับแต่วันที่ลาออกนะครับ 3. ยุบสภา 4. เป็นผู้มีส่วนได้เสีย 5. สภามีมติให้พ้นจากตำแหน่งโดยคะแนนเสียงไม่ได้กว่า2ใน3 6. นายอำเภอสั่งให้พ้นจากตำแหน่งเนื่องจากเป็นผู้ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามหรือไม่ได้อยู่ประจำในหมู่บ้านติดต่อกันเกิน6เดือนหรือขาดการประชุมสภาติดต่อกัน3ครั้งและไม่มีเหตุอันควรนะครับ 7. ผู้ว่าสั่งให้พ้นจากตำแหน่งเนื่องจากบกพร่องทางความประพฤติ และเมื่อสมาชิกว่างลงเพราะครบวาระเนี่ยให้มีการเลือกตั้งใหม่ภายใน 45 วันนับแต่วันที่ครบวาระนะครับ แต่ถ้าว่างลงเพราะเหตุอื่นเนี่ยให้เลือกตั้งใหม่ภายใน 60 วันนับแต่วันที่ตำแหน่งว่างนะครับ เมื่อมีการยุบและรวมเขตหมู่บ้านเนี่ยให้สมาชิกของเขตที่ถูกยุบเนี่ยยังคงเป็นสมาชิกที่ได้รับเลือกตั้งอยู่ต่อไปนะครับ และไม่มีการแยกพื้นที่บางส่วนขึ้นเป็นหมู่บ้านใหม่เนี่ยให้สมาชิกของหมู่บ้านเดิมยังคงเป็นสมาชิกนั้นต่อไป โดยให้สมาชิกที่มีภูมิลำเนาอยู่หมู่บ้านไหนก็เป็นสมาชิกของหมู่บ้านนั้น แล้วก็ให้นายอำเภอจัดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกทั้งหมู่บ้านเดิมและหมู่บ้านใหม่ภายใน 60 วันตั้งแต่ประกาศตั้งหมู่บ้านใหม่นะครับ สภามีกำนันเป็นประธาน และมีรองประธานคนหนึ่งนะครับ ซึ่งรองประธานเนี่ยมีตำแหน่งคราวละ4 ปี พ้นจากตำแหน่งก็ต่อเมื่อ 1. ลาออกต่อในอำเภอ 2. พ้นสมาชิกตามมาตรา 12 ที่ผ่านมานะครับ ให้ประธานสภาเป็นผู้เรียกประชุมสภา และให้รองประธานทำหน้าที่แทนประธานเมื่อประธานไม่อยู่ไม่อาจปฏิบัติหน้าที่ได้ หรือหน้าที่ที่ประธานมอบหมายนะครับ และเมื่อประธานและรองไม่อยู่เนี่ยให้สมาชิกเลือกกันเองเป็นประธาน1คน และให้มีการประชุมไม่น้อยกว่าเดือนละ1ครั้ง และต้องมีสมาชิกไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งนะครับ และการประชุมให้ถือเสียงข้างมาก ถ้าคะแนนเสียงเท่ากันเนี่ยให้ประธานออกเสียงชี้ขาดนะครับ และให้มีเลขานุการซึ่งแต่งตั้งจากข้าราชการนะครับ และให้นายอำเภอเป็นผู้แต่งตั้งและถอดถอน และสภาอาจดำเนินกิจการดังต่อไปนี้ 1. ให้มีน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค 2. บำรุงรักษาทางน้ำและทางบก 3. ให้มีการรักษาทางระบายน้ำ ถนนที่สาธารณะ และกำจัดสิ่งมูลฝอย 4. คุ้มครองทรัพยากรธรรมชาติ 5. ส่งเสริมการประกอบอาชีพของราษฎร และ 6. พัฒนาสตรีเด็กเยาวชนผู้สูงอายุและผู้พิการนะครับ ในกรณีที่กำนันผู้ใหญ่บ้านหรือแพทย์ประจำตำบลเนี่ยฝ่าฝืนตามวรรคหนึ่งซึ่งก็คือเป็นผู้มีส่วนได้เสียนะครับ ให้ผู้ว่าเนี่ยสั่งให้ผู้คนนั้นออกจากตำแหน่ง โดยให้ถือว่าเป็นการให้ออกเพราะบกพร่องในทางความประพฤติหรือความสามารถไม่เหมาะสมนะครับ ในการปฏิบัติหน้าที่ของสภาเนี่ยให้ประธานเป็นผู้รับผิดชอบดำเนินการ และมอบหมายสมาชิกเฉพาะกรณีก็ได้นะครับ และในการทำนิติกรรมเนี่ยให้ประธานเลขาและสมาชิกอีกหนึ่งคนร่วมกันมีอำนาจกระทำการแทนสภานะครับ สภามีรายได้ซึ่งองค์การจัดสรรให้ดังนี้ครับผม 1. จากภาษีท้องที่ ภาษีโรงเรือนที่ดิน ภาษีป้าย อากรค่าสัตว์ 2. ค่าธรรมเนียม ใบอนุญาตและค่าปรับ 3. ค่าธรรมเนียมใบอนุญาตการพนัน 4. ภาษีมูลค่าเพิ่มและภาษีธุรกิจเฉพาะ 5. ภาษีสุราและภาษีสรรพสามิตและ 6. ภาษีรถยนต์และล้อเลื่อนนะครับ และทุกปีงบประมาณก็ให้รัฐบาลจัดสรรเงินเป็นเงินอุดหนุนด้วยนะครับ และสภาอาจจะมีรายได้ดังต่อไปนี้นะครับผม 1. จากทรัพย์สิน 2. จากสาธารณูปโภค 3 จากที่มีผู้อุทิศให้ 4 จากที่รัฐบาลจัดสรรให้นะครับซึ่งรายได้ตรงนี้ไม่ต้องเสียภาษีนะครับโดยตราเป็นพระราชกฤษฎีกาครับผมเมื่อมีรายได้แล้วก็ต้องมีรายจ่ายนะครับสภามีรายจ่ายดังนี้ครับผม 1 เงินเดือน 2 ค่าจ้าง 3 ค่าตอบแทนอื่นๆไม่ต้องจำก็ได้นะครับ 4 ค่าใช้สอย 5 วัสดุ 6 ครุภัณฑ์ 7 ที่ดิน 8 สาธารณูปโภคนะครับส่วนข้อ 9 กับข้อ 10 อ่านผ่านๆก็ได้นะครับงบประมาณรายจ่ายประจำปีและงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมให้ทำเป็นข้อบังคับถ้าปีใดที่งบประมาณไม่พอหรือจำเป็นจะต้องตั้งขึ้นใหม่ให้ทำเป็นงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมนะครับเมื่อสภาร่างข้อบังคับเสร็จแล้วเนี่ยให้เสนอนายอำเภอเพื่ออนุมัตินะครับให้กระทรวงมหาดไทยเป็นคนออกระเบียบว่าด้วยการคลังงบประมาณทรัพย์สินพัสดุและการจ้างเหมานะครับซึ่งในการออกระเบียบนี้เนี่ยให้คำนึงถึง 1. ลักษณะพื้นที่ 2. จำนวนประชากร 3. รายได้ 4. ความคล่องตัวและ 5. ความมีประสิทธิภาพนะครับในกรณีที่ปรากฏว่าการดำเนินการของสภาอาจจะเป็นไปโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยในอำเภอมีอำนาจยับยั้งการดำเนินงานไว้เป็นการชั่วคราวแล้วก็รายงานไปยังผู้ว่าได้นะครับและถ้าผู้ว่าวินิจฉัยแล้วเห็นว่าการดำเนินการนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมายจริงก็อาจสั่งให้สภาระงับการดำเนินการดังกล่าวได้นะครับและเมื่อสภาแก้ไขให้ถูกต้องแล้วเนี่ยคำสั่งที่นายอำเภอยับยั้งไว้ตอนแรกเนี่ยให้ผู้ว่าเพิกถอนได้เลยนะครับ แต่ถ้านายอำเภอไม่รายงานผู้ว่าภายใน 15 วันตั้งแต่วันที่ยับยั้งเนี่ยหรือผู้ว่าไม่วินิจฉัยภายใน 30 วันตั้งแต่ได้รับเรื่องเนี่ยให้การยับยั้งของนายอำเภอและผู้ว่าสิ้นสุดลงตั้งแต่วันที่ครบกำหนดนะครับและถ้าปรากฏว่าสภาฝ่าฝืนต่อความสงบเรียบร้อยปฏิบัติการไม่ชอบด้วยอำนาจผู้ว่าเนี่ยสามารถสั่งยุบสภาได้ตามคำเสนอของนายอำเภอนะครับและในกรณีที่เป็นผลจากการกระทำของกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือแพทย์ประจำตำบลก็ให้ผู้ว่าสั่งให้คนนั้นออกจากตำแหน่งนะครับโดยให้ออกตำแหน่งเพราะบกพร่องในความประพฤติและถ้าสมาชิกเหลืออยู่ไม่ถึงกึ่งหนึ่งเนี่ยให้ผู้ว่าแต่งตั้งบุคคลเข้าทำหน้าที่ร่วมกับสมาชิกจนกว่าจะมีการเลือกตั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านใหม่นะครับสภาที่มีรายได้ติดต่อกัน3ปีเฉลี่ยไม่ต่ำกว่าปีละ 150,000 บาทอาจจะตั้งเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลได้นะครับและเมื่อจัดตั้งแล้วก็ให้พ้นจากสภาพแห่งสภาตำบลตั้งแต่วันที่ได้ประกาศจัดตั้งเป็นองค์การนะครับสภาหรือองค์การอาจร่วมกับหน่วยงานท้องถิ่นอื่นที่มีเขตติดต่อกันได้ตามเจตนารมณ์ของประชาชนในเขตตำบลนั้นสภาตำบลหรือองค์การเนี่ยอาจรวมกับหน่วยงานท้องถิ่นอื่นที่มีเขตติดต่อกันได้ตามเจตนารมณ์ของประชาชนในเขตตำบลนั้นนะครับและให้กระทรวงมหาดไทยยุบสภาตำบลและองค์การที่มีจำนวนประชากรไม่ถึง 2,000 คนโดยให้รวมกับพื้นที่อื่นภายใน 90 วันตั้งแต่ที่มีเหตุดังกล่าวนะครับแต่องค์การใดที่มีสภาพเป็นเกาะหรือสภาพภูมิศาสตร์ไม่เอื้ออำนวยต่อการรวมกับองค์กรอื่นเนี่ยก็ไม่ต้องรวมก็ได้นะครับให้สภาประกอบด้วยสมาชิกเขตเลือกตั้งละ1คน ให้ถือเขตหมู่บ้านเป็นเขตเลือกตั้งเว้นแต่หมู่บ้านไหนที่มีราษฎรไม่ถึง25คนเนี่ยให้รวมกับหมู่บ้านอื่นให้ครบ25คนนะครับแล้วก็ให้นับณวันที่1มกราคมของปีที่มีการเลือกตั้งนะครับซึ่งทำไมต้องเป็นวันที่1ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับใครรู้ก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับและให้นายอำเภอเป็นคนประกาศให้ประชาชนทราบภายในวันที่31มกราคมของปีที่มีการเลือกตั้งและเมื่อมีการรวมหมู่บ้านแล้วให้นายอำเภอประกาศให้ประชาชนทราบภายในวันที่31มกราคมของปีที่มีการเลือกตั้งเว้นแต่เป็นกรณีที่มีการเลือกตั้งแทนตำแหน่งที่ว่างหรือเลือกตั้งภายในเดือนมกราคมเองให้ถือเขตเลือกตั้งที่ได้ประกาศไว้ในการเลือกตั้งครั้งสุดท้ายนะครับอายุของสภามีกำหนดคราวละ4ปีนับแต่วันเลือกตั้งนะครับองค์การที่มีเขตเลือกตั้งไม่ถึง6เขตเนี่ยให้สภาประกอบด้วยสมาชิกจำนวน6คนโดยแบ่งดังนี้ครับผมถ้ามี1เขตก็ให้มี6คน2เขตให้มี3คน3เขตให้มี2คน4เขตให้มีเขตละ1คน และเขตไหนที่มีราษฎรมากที่สุด2เขตแรกให้เพิ่มไปอีกเขตละ1คนถ้ามี5เขตให้ได้เขตละ1คน และถ้าเขตไหนที่มีจำนวนราษฎรมากที่สุดให้เพิ่มสมาชิกไปอีกเขต1คนนะครับ เผื่อเพื่อนๆอาจจะไม่เข้าใจนะครับสมมติว่ามีอยู่1เขตเลือกตั้งซึ่งก็คือสี่เหลี่ยมสีฟ้าเนี่ยนะครับก็ให้ยัดสมาชิกเข้าไปเลย6คนใน1เขตแต่ถ้ามี2เขตให้มีเขตละ3คนถ้ามี3เขตก็ให้เป็นเขตละ2คนถ้ามี4เขตก็ให้เป็นเขตละ1คนไปก่อนและดูว่าเขตไหนที่มีราษฎรมากที่สุด2เขตแรกก็ให้ใส่สมาชิกเพิ่มเข้าไปอีกเขตละ1คนนะครับถ้ามี5เขตก็เขตละ1คนเช่นเดียวกันแล้วก็เขตไหนที่มีราษฎรมากที่สุดก็ใส่เพิ่มเข้าไปอีก1คนเช่นเดียวกันครับส่วน6เขตก็ไม่มีปัญหาครับผมเขตละ1คนไปเลยนะครับซึ่งสภามีอำนาจหน้าที่ดังนี้ครับผม 1. เห็นชอบแผนพัฒนาองค์การ 2. เห็นชอบร่างข้อบัญญัติองค์การข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีและงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม 3. ควบคุมการปฏิบัติงานของนายกและสมาชิกภาพสิ้นสุดลงก็ต่อเมื่อ 1. ถึงคราวออกตามอายุ หรือมีการยุบสภา 2. ตาย 3. ลาออกต่อในอำเภอ 4. ขาดประชุม 3 ครั้งติดต่อกัน 5. ไม่ได้อยู่ในเขตเลือกตั้งติดต่อกันเกิน 6 เดือน 6. เป็นผู้มีส่วนได้เสีย 7. ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้าม 8. สภามีมติให้พ้นจากตำแหน่งเนื่องจากประพฤติในทางเสื่อมเสียหรือก่อความไม่สงบเรียบร้อยหรือกระทำการอันเสื่อมเสียประโยชน์โดยมีสมาชิกไม่น้อยกว่า1ใน3เข้าเสนอชื่อและมีมติไม่น้อยกว่า3ใน4นะครับและในกรณีที่สมาชิกสิ้นสุดลงตามข้อ8เนี่ยคุณอาจอุทธรณ์ไปยังในอำเภอได้ภายใน15วันนับแต่ที่ทราบมติและจะต้องวินิจฉัยให้เสร็จภายใน30วันนะครับ 9. ราษฎรไม่น้อยกว่า3ใน4ลงคะแนนเพื่อถอดถอนและเมื่อมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการสิ้นสุดลงตามข้อ4 5 6 หรือ7เนี่ยให้สอบสวนให้เสร็จภายใน60วันและวินิจฉัยให้เสร็จภายใน30วันนะครับแม้ว่าสมาชิกจะพ้นจากตำแหน่งไปแล้วก็ตามเว้นแต่1ตาย2พ้นจากตำแหน่งไปเกิน2ปี และถ้าการสอบสวนตามข้อ 6 กับข้อ 7 เนี่ยยังไม่เสร็จก็ให้ขยายเวลาได้อีกไม่เกิน 30 วันนะครับกรณีที่นายอำเภอวินิจฉัยว่าสมาชิกภาพสิ้นสุดลงตามข้อ 4 5 6 7 เนี่ยให้นายอำเภอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันแล้วก็ระบุเหตุที่ทำให้พ้นตำแหน่งไว้ด้วยแล้วก็ให้สมาชิกภาพสิ้นสุดลงตั้งแต่วันที่มีเหตุตามข้อ 4 5 6 7 นะครับซึ่งถ้าคนนั้นดำรงตำแหน่งสมาชิกอื่นด้วยเนี่ยหรือต่างวาระเนี่ยก็ให้พ้นจากตำแหน่งนั้นด้วยนะครับและถ้าสมาชิกสิ้นสุดลงตามข้อ 9 พร้อมกันทั้งหมดเนี่ยก็ให้ถือว่าเป็นการยุบสภาไปเลยนะครับสภามีประธานและรองประธานนะครับซึ่งมาจากการแต่งตั้งของนายอำเภอซึ่งประธานและรองประธานพ้นจากตำแหน่งก็ต่อเมื่อ 1. ลาออกต่อนายอำเภอ 2. สิ้นสุดสมาชิกภาพ 3. ผู้ว่าสั่งให้พ้นจากตำแหน่งนะครับซึ่งถ้าพ้นจากตำแหน่งตามข้อ3เนี่ยจะดำรงตำแหน่งประธานสภาหรือรองประธานอีกไม่ได้ตลอดอายุสภานะครับและเมื่อประธานหรือรองประธานว่างลงเพราะเหตุอื่นใดให้มีการเลือกใหม่ภายใน15 วันตั้งแต่ที่ตำแหน่งว่างลงให้ประธานมีหน้าที่ดำเนินการประชุมรองประธานมีหน้าที่ช่วยประธานปฏิบัติตามหน้าที่และสิ่งที่ประธานมอบหมายนะครับและกรณีที่ไม่มีประธานหรือประธานไม่อยู่เนี่ยหรือไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ให้รองประธานปฏิบัติหน้าที่แทนนะครับถ้าไม่มีผู้ปฏิบัติหน้าที่ประธานให้สมาชิกเลือกกันเองเป็นประธานนะครับและถ้าประธานสั่งปิดประชุมก่อนหมดวาระแต่สมาชิกไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งเสนอให้เปิดประชุมเนี่ยก็ให้เปิดประชุมได้นะครับใน1ปีให้มีสมัยประชุม2สมัยหรือหลายสมัยแล้วแต่ต้องไม่เกิน4สมัยนะครับนายอำเภอต้องให้สมาชิกดำเนินการประชุมครั้งแรกภายใน15วันนับแต่ประกาศผลการเลือกตั้งแต่ถ้าไม่อาจจัดให้มีการประชุมครั้งแรกได้หรือมีการประชุมแต่ไม่อาจเรียกประธานได้เนี่ยให้นายอำเภอเสนอผู้ว่ายุบสภาไปเลยนะครับและสมัยประชุมสมัยหนึ่งต้องไม่เกิน15วันครับผมให้ประธานเป็นผู้เรียกประชุมสภาและกรณีที่มีประธานเนี่ยหรือประธานไม่เรียกประชุมให้นายอำเภอเป็นผู้เรียกประชุมแทนนะครับและเมื่อเห็นว่าเป็นการจำเป็นประธานนายกหรือสมาชิกไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งเนี่ยสามารถทำคำร้องยื่นขอเปิดประชุมวิสามัญได้นะครับซึ่งสมัยประชุมวิสามัญก็ไม่เกิน15วันครับผมและการประชุมต้องมีสมาชิกไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งนะครับและสมาชิกมีสิทธิ์ตั้งกระทู้ถามนายกหรือรองนายกได้ให้สภาเลือกปลัดหรือสมาชิกคนหนึ่งเป็นเลขานุการซึ่งเลขาจะพ้นจากตำแหน่งก็ต่อเมื่อ 1. ครบอายุของสภา 2. มีการยุบสภาหรือ 3. สภามีมติให้พ้นจากตำแหน่งนะครับให้มีนายกคนหนึ่งซึ่งมาจากการเลือกตั้งอันนี้ก็ common sense อยู่แล้ว และต้องมีคุณสมบัติดังนี้ครับผม 1. อายุไม่ต่ำกว่า 35 ปีตั้งแต่วันเลือกตั้ง 2. สำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่าม.ปลายหรือเทียบเท่าหรือเคยเป็นสมาชิกสภาอื่นมาแล้วนะครับและมีวาระคราวละ4 ปีไม่เกิน2วาระติดต่อกัน แต่ถ้าไม่ครบเวลา 4 ปีก็ให้ถือว่าเป็น 1 วาระนะครับและถ้าครบ 2 วาระติดต่อกันแล้วจะเข้าดำรงตำแหน่งได้อีกเมื่อพ้นระยะเวลา 4 ปีตั้งแต่พ้นจากตำแหน่งไปแล้วนะครับและนายกสามารถแต่งตั้งรองนายกได้ไม่เกิน 2 คน แล้วก็เลขาอีก 1 คนนะครับส่วนรองนายกก็ต้องมีคุณสมบัติไม่ต่างกับนายกนะครับและก่อนที่นายกจะเข้ารับหน้าที่เนี่ยให้ประธานเรียกประชุมเพื่อให้นายกแถลงนโยบายภายใน 30 วันนับแต่ประกาศผลการเลือกตั้งครับและในกรณีที่ไม่มีผู้ดำรงตำแหน่งประธานและรองประธานเนี่ยและมีความจำเป็นเร่งด่วนเนี่ยให้นายกดำเนินการไปพลางก่อนได้เมื่อมีการเลือกประธานสภาแล้วให้ประธานเรียกประชุมเพื่อให้นายกแถลงนโยบายภายใน 15 วันตั้งแต่เลือกประธานนะครับโดยนายกต้องทำนโยบายเป็นลายลักษณ์อักษรแจกให้กับสมาชิกทุกคนถ้านายกไม่สามารถแถลงนโยบายได้ให้นายอำเภอแจ้งให้นายกทำนโยบายแจ้งเป็นหนังสือให้สมาชิกทุกคนภายใน 7 วันนะครับและให้ถือว่านายกได้แถลงนโยบายไปแล้วและนอกจากนี้นายกก็ต้องจัดทำรายงานทุกปีด้วยนะครับนายกและรองนายกมีสิทธิ์เข้าประชุมเพื่อแถลงข้อเท็จจริงได้แต่ไม่มีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนนะครับสมาชิกไม่น้อยกว่า1 ใน 3 มีสิทธิ์เข้าชื่อเสนอยติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อให้นายกแถลงข้อเท็จจริงได้นะครับและให้ประธานสภากำหนดวันสำหรับอภิปรายทั่วไปซึ่งต้องไปเร็วกว่า 5 วันและไม่ช้ากว่า 15 วันนะครับซึ่งการอภิปรายนี้จะทำได้ครั้งเดียวในสมัยประชุมนะครับและนายกมีอำนาจดังนี้ครับผม 1. กำหนดนโยบายและรับผิดชอบในการบริหารราชการ 2. สั่งอนุญาตและอนุมัติเกี่ยวกับราชการ 3. แต่งตั้งและถอดถอนรองนายกและเลขานุการ 4. วางระเบียบเพื่อให้องค์การไปด้วยความเรียบร้อย 5. รักษาการให้เป็นตามข้อบัญญัติให้นายกเป็นผู้บังคับบัญชาของพนักงานและในกรณีที่นายกไม่อาจปฏิบัติหน้าที่ได้ให้รองรักษาราชการแทนแต่ถ้าไม่มีรองก็ให้ปลัดรักษาราชการแทนนะครับซึ่งปลัดเป็นผู้บังคับบัญชาพนักงานและลูกจ้างรองจากนายกนะครับแล้วก็ต้องดูแลราชการประจำรวมถึงทำหน้าที่อื่นที่นายกมอบหมายด้วยนะครับนายกพ้นจากตำแหน่งเมื่อ 1. ถึงเข้าออกตามวาระ 2. ตาย 3. ลาออกจากในอำเภอ 4. ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้าม 5. ฝ่าฝืนมาตรา 64/2 6. ผู้ว่าสั่งให้พ้นจากตำแหน่ง 7. จำคุก 8. ราษฎรไม่น้อยกว่า 3 ใน 4 ลงคะแนนเพื่อถอดถอน และไม่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการสิ้นสุดลงตามข้อ 4 หรือข้อ 5 ให้นายอำเภอสอบสวนให้แล้วเสร็จภายใน 60 วัน และวินิจฉัยให้แล้วเสร็จภายใน 30 วันนับแต่สอบสวนแล้ว แม้ว่านายกได้พ้นจากตำแหน่งไปแล้วก็ตาม เว้นแต่เหตุเพราะตาย หรือพ้นจากตำแหน่งไปแล้วเกิน 2 ปี และถ้าสอบสวนไม่เสร็จก็ขยายเวลาได้อีกไม่เกิน 30 วันนะครับ กรณีที่นายอำเภอวินิจฉัยว่านายกพ้นจากตำแหน่งตามข้อ 4 หรือข้อ 5 จริงเนี่ย ให้นายอำเภอประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน แล้วก็ให้ระบุเหตุที่พ้นจากตำแหน่งไว้ด้วย แล้วก็ให้ผู้นั้นพ้นจากตำแหน่งตั้งแต่วันที่มีเหตุตามข้อ 4 หรือข้อ 5 เลยนะครับและในระหว่างที่ไม่มีนายกเนี่ยให้ปลัดปฏิบัติหน้าที่ของนายกชั่วคราวจนถึงวันประกาศผลเลือกตั้งนะครับรองนายกพ้นจากตำแหน่งเมื่อ 1. นายกพ้นจากตำแหน่ง 2. นายกสั่งให้พ้นจากตำแหน่ง 3. ตาย 4. ลาออกต่อนายก 5. ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้าม 6. ฝ่าฝืนมาตรา 64/2 7. จำคุก 8. ผู้ว่าสั่งให้พ้นจากตำแหน่งนะครับส่วนเลขานุการนะครับก็พ้นจากตำแหน่งเช่นเดียวกับรองนายกนะครับยกเว้นข้อ 5 กับข้อ 8 นายกรองนายกและเลขานุการต้องไม่กระทำดังต่อไปนี้ครับผม 1. ดำรงตำแหน่งอื่นใดเว้นแต่ตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายหรือเพื่อประโยชน์ในการบริหารราชการแผ่นดินหรือตามนโยบายของรัฐบาล 2. รับเงินหรือประโยชน์อื่นใด 3. เป็นผู้มีส่วนได้เสียนะครับซึ่งผู้ที่เป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญามี 1. สมาชิก 2. นายก 3. รองนายก 4. ปลัด และ 5. พนักงานส่วนตำบลและผู้ที่มีอำนาจเปรียบเทียบคดีละเมิดได้ก็คือ 1. นายก 2. รองนายก 3. ปลัด และ 4. พนักงานส่วนตำบลนะครับและเมื่อได้มีการชำระค่าปรับภายใน 30 วันตั้งแต่ที่มีการเปรียบเทียบแล้วให้ถือว่าคดีเลิกกันนะครับองค์การมีหน้าที่ต้องทำดังนี้ครับผม 1. จัดให้มีการบำรุงรักษาทางน้ำและทางบก 2. รักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อยดูแลการจราจร 3. รักษาความสะอาดของถนนที่สาธารณะกำจัดมูลฝอยสิ่งปฏิกูล 4. ป้องกันโรค 5. บรรเทาสาธารณภัย 6. สนับสนุนการศึกษาศาสนาวัฒนธรรมและพัฒนาเด็กเล็ก 7. พัฒนาสตรีเด็กเยาวชนผู้สูงอายุและผู้พิการ 8. บำรุงรักษาทรัพยากรธรรมชาติ 9. บำรุงรักษาศิลปะจารีตประเพณีและองค์การอาจจะทำกิจการดังต่อไปนี้นะครับผม มันแตกต่างกันตรงนี้นะครับอันนี้คือหน้าที่ที่องค์การจะต้องทำ ไม่ทำไม่ได้นะครับแต่อันนี้อาจจะทำกิจการหมายความว่าจะทำหรือไม่ทำก็ได้ 1. ให้มีน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค 2. ให้มีไฟฟ้าหรือแสงสว่าง 3. บำรุงรักษาทางระบายน้ำ 4. บำรุงรักษาสถานที่ประชุมการกีฬาการพักผ่อน 5. ส่งเสริมกลุ่มเกษตรกร 6. ให้มีอุตสาหกรรมในครอบครัว 7. ส่งเสริมการประกอบอาชีพของราษฎร 8. ดูแลรักษาทรัพย์สินอันเป็นสมบัติสาธารณะ 9. หาผลประโยชน์จากทรัพย์สิน 10. ให้มีตลาดท่าเทียบเรือและท่าข้าม 11. การพาณิชย์ 12. การท่องเที่ยวและ 13 การผังเมืองนะครับซึ่งการปฏิบัติตามหน้าที่ขององค์การต้องเป็นไปเพื่อประโยชน์สูงของประชาชนใช้วิธีการบริหารบ้านเมืองที่ดีและให้คำนึงถึง 1. การมีส่วนร่วม 2. การทำงบประมาณ 3. จัดซื้อจัดจ้าง 4. การตรวจสอบ 5. การประเมินผลและ 6. การเปิดเผยข้อมูลข่าวสารนะครับและองค์การมีสิทธิได้รับทราบข้อมูลข่าวสารเว้นแต่ข้อมูลข่าวสารนั้นถือเป็นความลับนะครับและองค์การอาจออกข้อบัญญัติเพื่อกำหนดค่าธรรมเนียมได้ แต่โทษปรับจะต้องไม่เกิน 1,000 บาทนะครับร่างข้อบัญญัติจะเสนอได้แต่โดยนายกหรือสมาชิกหรือราษฎรเท่านั้นนะครับและเมื่อสภาและนายอำเภอให้ความเห็นชอบร่างแล้วเนี่ยก็ให้นายกลงชื่อแล้วก็ประกาศได้เลยนะครับแต่ถ้านายอำเภอไม่เห็นชอบให้ส่งคืนสภาภายใน15วันตั้งแต่ที่ได้รับร่างแต่ถ้านายอำเภอไม่ส่งร่างคืนสภาเนี่ยให้ถือว่านายอำเภอเห็นชอบนะครับและเมื่อสภาทบทวนร่างแล้วมีมติยืนยันตามร่าง2ใน3นะครับให้นายกลงชื่อแล้วก็ประกาศใช้ได้เลยแต่ถ้าสภาไม่ยืนยันภายใน30วันตั้งแต่ได้รับร่างหรือมีคะแนนเสียงน้อยกว่า2ใน3เนี่ยให้ร่างนั้นเป็นอันตกไปนะครับอธิบายให้เห็นภาพก็คือเมื่อสภาและนายอำเภอเห็นชอบร่างแล้วให้ส่งต่อไปให้นายกจากนั้นให้นายกลงชื่อและประกาศใช้แต่ถ้านายอำเภอไม่เห็นชอบกับร่างเนี่ยให้ส่งคืนสภาภายใน15วัน จากนั้นให้สภายืนยันด้วยคะแนน2ใน3นะครับแล้วก็ให้นายกลงชื่อและประกาศใช้แต่ถ้าสภาไม่ยืนยันภายใน30วันหรือ มีคะแนนน้อยกว่า2ใน3เนี่ยให้ร่างนั้นเป็นอันตกไปนะครับและถ้านายอำเภอไม่ส่งคืนสภาภายใน15วันก็ถือว่านายอำเภอเห็นชอบแล้วนะครับอันนี้สามารถกดพอสแล้วนั่งท่องได้เลยนะครับเพื่อประโยชน์แก่กิจการขององค์การเนี่ยองค์การอาจจะขอให้ข้าราชการพนักงานหรือลูกจ้างไปดำรงตำแหน่งอะไรขององค์การเป็นอันชั่วคราวได้นะครับโดยให้ผู้ว่าเป็นผู้อนุญาตนะครับและองค์การอาจจะทำกิจการร่วมกับสภาตำบลหรือองค์การอื่นหรือท้องถิ่นอื่นเพื่อทำกิจการร่วมกันได้เมื่อได้รับความยินยอมจากสภาแล้วนะครับในการจัดเก็บภาษี ให้นายกมีอำนาจเช่นเดียวกับนายกเทศมนตรีนะครับองค์การอาจจะเก็บภาษีไม่เกิน10%ของภาษีดังต่อไปนี้นะครับผม 1. ภาษีธุรกิจเฉพาะ 2. ค่าธรรมเนียมสุรา 3. ค่าธรรมเนียมการพนันและถ้าเศษ1บาทให้ปัดทิ้งนะครับและองค์การอาจจะเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มได้ดังนี้ 1. กรณีที่ประมวลรัษฎากรเรียกเก็บ0%ก็ให้องค์การเรียกเก็บ0%แต่ถ้าประมวลรัษฎากรเรียกเก็บในอัตราอื่นให้องค์การเรียกเก็บในอัตรา1ใน9และรายได้ขององค์การอาจมีดังนี้ครับผม 1. จากทรัพย์สิน 2. จากสาธารณูปโภค 3. จากการพาณิชย์ 4. จากค่าธรรมเนียมค่าใบอนุญาตและค่าปรับ 5. ค่าทรัพย์สินอื่นที่มีผู้อุทิศให้ 6. รายได้ที่รัฐจัดสรรให้และ 7. เงินอุดหนุนจากรัฐบาลนะครับและรายได้ขององค์การนี้ไม่ต้องเสียภาษีโดยตราเป็นพระราชกฤษฎีกานะครับส่วนรายจ่ายขององค์การก็คือ 1. เงินเดือน 2. ค่าจ้าง 3. ค่าใช้สอย 4. วัสดุ 5. ครุภัณฑ์ 6. ที่ดิน 7. สาธารณูปโภค 8. เงินอุดหนุน ส่วนข้อ3กับข้อ10อ่านผ่านได้นะครับซึ่งเงินตามวรรคหนึ่งนี้เนี่ยจะเอาไปใช้จ่ายในการดูงานในต่างประเทศไม่ได้นะครับนอกจากว่าจะมีข้อตกลงกับหน่วยงานในต่างประเทศไว้แล้วนะครับงบประมาณรายจ่ายประจำปีและงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมให้ทำเป็นข้อบัญญัตินะครับและจะเสนอได้แค่แต่โดยนายกเท่านั้นและถ้างบปีไหนไม่พอ หรือจำเป็นต้องตั้งขึ้นใหม่ ให้ทำเป็นงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมนะครับ และเมื่อสภาเห็นชอบกับร่างข้อบัญญัตินั้นแล้ว ก็ให้เสนอในอำเภอให้พิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน 15 วัน แต่ถ้าในอำเภอไม่อนุมัติให้ส่งคืนสภาเพื่อทบทวนใหม่ และถ้าไม่แล้วเสร็จก็ถือว่าในอำเภออนุมัติแล้วนะครับ และในกรณีที่สภามีมติยืนยันตามร่าง ให้ในอำเภอส่งร่างนั้นไปยังผู้ว่าภายใน 15 วันนับแต่ที่สภาแจ้งมติ และถ้าผู้ว่าเห็นชอบเนี่ยก็ให้ผู้ว่าส่งไปในอำเภอเพื่อลงชื่ออนุมัติ ถ้าผู้ว่าไม่เห็นชอบก็ให้ร่างนั้นเป็นอันตกไป และถ้าพ้นกำหนดเวลานั้นแล้วเนี่ยแล้วยังพิจารณาไม่เสร็จก็ให้ถือว่าผู้ว่าเห็นชอบนะครับ และให้สภาพิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน 60 วัน ถ้าพิจารณาไม่แล้วเสร็จก็ให้ถือว่าสภาเห็นชอบเช่นเดียวกันนะครับ เริ่มจากสภาเห็นชอบร่างก่อนนะครับ จากนั้นเสนอไปที่นายอำเภอ ให้นายอำเภอพิจารณาภายใน 15 วัน ถ้านายอำเภอไม่อนุมัติ ให้ส่งคืนสภาภายใน 60 วัน และถ้าสภายืนยันตามร่างเดิม ก็ส่งต่อไปให้ผู้ว่า ถ้าผู้ว่าไม่เห็นชอบ ก็ให้ร่างนั้นเป็นอันตกไป แต่ถ้าผู้ว่าเห็นชอบ ก็ให้ส่งมาให้นายอำเภอนะครับ การแปรยติเพิ่มเติมจะกระทำไม่ได้ แต่อาจจะแปรยติได้ในทางลดหรือตัดทอนรายจ่ายนะครับ ในกรณีที่สภาไม่รับหลักการร่าง ให้นายอำเภอตั้งคณะกรรมการขึ้นมา 7 คน เพื่อให้แก้ไขปรับปรุงหรือยืนยันสาระสำคัญนั้นนะครับ ซึ่งมาจากการที่สภาเสนอ 3 คน และนายกเสนออีก 3 คน โดยให้แต่งตั้งภายใน 7 วัน และให้ 6 คนเนี่ยร่วมกันเสนอประธาน 1 คนนะครับ กรณีที่ไม่สามารถเสนอบุคคลทั้ง 7 คนนั้นได้เนี่ยให้นายอำเภอเป็นคนแต่งตั้งบุคคลทั้ง 7 คนขึ้นมาเองนะครับ และให้คณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาแล้วเนี่ยพิจารณาร่างข้อบัญญัติให้แล้วเสร็จภายใน 15 วัน ถ้าไม่เสร็จให้ประธานวินิจฉัยชี้ขาดแล้วก็รายงานต่อนายอำเภอ และให้อำเภอส่งร่างนั้นไปให้นายก และให้นายกเสนอร่างต่อไปยังสภาภายใน 7 วันนะครับ ถ้านายกไม่เสนอร่างให้สภา ให้นายอำเภอรายงานผู้ว่าเพื่อให้นายกพ้นจากตำแหน่งเลยนะครับเริ่มจากนายอำเภอก่อน นายอำเภอแต่งตั้งคณะกรรมการภายใน 7 วัน ซึ่งคณะกรรมการนั้นมีทั้งหมด 7 คน มาจากสภาเสนอ 3 คน และนายกเสนออีก 3 คนนะครับ และให้ 6 คนนี้รวมตัวกันเสนอชื่อประธานภายใน 7 วัน จากนั้นเมื่อได้คณะกรรมการ 7 คนมาแล้ว ให้พิจารณาร่างภายใน 15 วัน เมื่อพิจารณาแล้วก็ส่งต่อให้นายอำเภอ และให้นายอำเภอส่งต่อให้นายก และให้นายกส่งต่อให้สภาภายใน 7 วัน และถ้านายกไม่เสนอสภาเนี่ยให้นายอำเภอเป็นคนรายงานรัฐมนตรีเพื่อสั่งให้นายกพ้นจากตำแหน่งเลยนะครับ และให้สภาพิจารณาร่างให้แล้วเสร็จภายใน 30 วัน ถ้าไม่เสร็จก็ให้ถือว่าร่างนั้นตกไป และให้นายอำเภอเสนอผู้ว่ายุบสภาไปเลยนะครับ กระทรวงมหาดไทยจะออกระเบียบอื่นๆได้ให้คำนึงถึง 1. ความเป็นอิสระ 2. ความคล่องตัวและ 3. ความมีประสิทธิภาพนะครับนายอำเภอมีหน้าที่เรียกสมาชิกนายกรองนายกเลขานุการพนักงานและลูกจ้างมาชี้แจงหรือสอบสวนได้กรณีที่นายอำเภอเห็นว่าการปฏิบัติงานที่เป็นไปทางอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่องค์การให้นายอำเภอมีอำนาจในการชี้แจงแนะนำตักเตือนผู้ดำรงตำแหน่งนั้นได้นะครับหรือสั่งเพิกถอนการกระทำดังกล่าวก็ได้แต่ผู้นั้นก็มีสิทธิอุทธรณ์ต่อผู้ว่าภายใน15วันนะครับซึ่งผู้ว่าต้องวินิจฉัยให้แล้วเสร็จภายใน30วันเมื่อความปรากฏโดยมีหลักฐานตามสมควรต่อนายอำเภอว่านายกรองนายกประธานหรือรองประธานจงใจทอดทิ้งหรือละเลยไม่ปฏิบัติการตามอำนาจหน้าที่อันเป็นเหตุให้เสียหายร้ายแรงแก่ราชการเนี่ยหรือฝ่าฝืนต่อความสงบเรียบร้อยหรือฝ่าฝืนคำสั่งของนายอำเภอให้นายอำเภอแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนภายใน60วันนะครับและถ้าไม่เสร็จก็ขยายเวลาได้อีกไม่เกิน30วันและเมื่อผู้นั้นถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวนแล้วให้ผู้นั้นหยุดปฏิบัติหน้าที่เพื่อรอฟังผลการสอบสวนก็ได้นะครับและเมื่อสอบสวนแล้วพบว่าบุคคลนั้นไม่มีความผิดให้สั่งผู้นั้นกลับเข้าปฏิบัติหน้าที่เหมือนเดิมนะครับกรณีที่ผู้นั้นพ้นจากตำแหน่งไปแล้วเนี่ยให้จ่ายค่าตอบแทนจนถึงวันก่อนที่พ้นจากตำแหน่งนะครับและสามารถอุทธรณ์คำสั่งนี้ต่อผู้ว่าได้ภายใน15วันนะครับและผู้ว่าวินิจฉัยภายใน30วันเช่นกันนะครับและเพื่อคุ้มครองประโยชน์ของประชาชนนายอำเภอจะเสนอความเห็นต่อผู้ว่าเพื่อยุบสภาก็ได้นะครับและเมื่อมีการยุบสภาแล้วให้มีการเลือกตั้งขึ้นใหม่ภายใน45วันนะครับ และเมื่อผลการสอบสวนปรากฏว่าผู้นั้นกระทำความผิดจริงให้นายอำเภอรายงานให้ผู้ว่าเพื่อสั่งให้พ้นจากตำแหน่งภายใน30วันนะครับเว้นแต่เหตุเพราะตายหรือพ้นจากตำแหน่งไปแล้วเกิน2ปีและให้ระบุเหตุที่พ้นจากตำแหน่งไว้ด้วยแล้วก็ให้มีผลตั้งแต่วันที่ผู้ว่ามีคำสั่งนะครับและสามารถสอบสวนเพิ่มเติมได้นะครับซึ่งต้องทำให้เสร็จภายใน30วันและผู้ว่าต้องสั่งการภายใน30วันนะครับ Keep going ครับสู้ต่อไปลุยต่อไปอย่ายอมแพ้นะครับ